ชาวบ้านจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพร้อมด้วยทหารจากชุดกองร้อยรักษาความสงบที่ 2 กองพันทหารม้าที่ 13 กรมทหารม้าที่ 3 กองพลทหารม้าที่ 1 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองไผ่กำนันตำบลหนองไผ่ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแรงร่วมใจกันนำจอบนำเสียมบุ้งกีช่วยกันขนดินเข้าถมพื้นที่รอบตัวบ้านเลขที่139หมู่ที่6ตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นที่ลุ่มต่ำถูกน้ำท่วมขังซ้ำซากพร้อมทั้งช่วยกันเก็บกวาดทำความสะอาดภายในตัวบ้านให้แก่สองตายายผู้ยากไร้คือนางอำนวยโสภาอายุ70ปีดวงตามองไม่เห็นและหูไม่ค่อยได้ยินสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงลุกเดินไปไหนมาไหนไม่ได้อาศัยอยู่กับนายจ่อยโสภาอายุ73ปีซึ่งหูตึงไม่ค่อยได้ยินแต่ดวงตายังพอมองเห็นลางๆโดยทั้งสองได้รับเงินผู้พิการและเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคนละ 1,500 บาทนายประทนโตไกรรักกำนันตำบลหนองไผ่เปิดเผยว่าที่ผ่านมาได้เข้ามาดูแลและช่วยเหลือโดยตลอดแต่เนื่องจากสองตายายอาศัยอยู่เพียงลำพังผู้เป็นยายก็มองไม่เห็นส่วนผู้เป็นตาก็หูตึงทำให้ใช้ชีวิตประจำวันเป็นไปด้วยความยากลำบากโดยเฉพาะช่วงฤดูฝนหากฝนตกครั้งใดน้ำก็จะไหลมาท่วมขังสูงสุดถึงระดับหัวเข่าส่งผลให้ตาไม่สามารถลุยน้ำออกจากบ้านไปหาซื้ออาหารมาทำกับข้าวให้กับยายกินได้ซึ่งวันนี้หลายฝ่ายพร้อมด้วยชาวบ้านจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจจึงได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านพร้อมทั้งขนดินเข้ามาถมพื้นที่รอบตัวบ้านให้สูงขึ้นเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่สองตายายในเบื้องต้นด้านนายสุนทรบางสูงเนินผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตัวแทนจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจกล่าวว่าที่ผ่านมาได้ร่วมกับชาวบ้านทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับวันนี้ร่วมกับทหารตำรวจส่วนราชการท้องถิ่นนำดินมาถมพื้นที่ลุ่มต่ำให้กับสองตายายเพื่อให้สามารถสัญจรออกไปมาในช่วงฤดูฝนได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น